ห้า เกม nft ที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเกมทั้งหมดที่เพนจะพูดในวันนี้เนี่ยเขาเป็น partner กับทาง GuildFi ด้วย เกมเหล่านี้เล่นฟรีได้ง่ายๆ เพียงแค่เข้าไปสมัคร GuildFi Account ในเว็บไซต์ guildfi dot com แล้วเพนเนี่ยแอบกระซิบบอกนิดนึงนะว่าหลังจากนี้เนี่ยทาง GuildFi เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย จะมีเกมอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดคุยกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับเพนในช่อง paintturb นะครับ ก่อนไปดูคลิปกันเพนรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ช่อง paintturb เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะ ห้า อันดับเกมนะครับที่น่าเล่นที่สุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลย แต่อันนี้เนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกของตัวเพนเองแหละ แต่คือแบบจริง ๆ แล้วนะทาง GuildFi เขาก็เป็น partner กับหลายเกมมากๆเลยนะครับเผื่อทุกคนยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเพนพาไปดูเนาะก็คือเราเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์ของทาง GuildFi นะครับ guildfi dot com แล้วกดไปที่ explore อ่ะก็จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมี game list นะครับก็คือเกมทั้งหมดนี้เนี่ยเป็น partner กับทาง GuildFi ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมานับดูกันว่ามีกี่เกมเนาะอันนี้ก็ แปด เกมใช่ไหมแปด เกมคูณ สอง สิบหก นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับก็นี้นะอย่างน้อยๆนะครับก็มี สิบแปด เกมแล้วนะ แล้วก็ยังมีตรงนี้อีกนะก็คือยังไม่บอกนะว่าเกมต่อไปเนี่ยเป็นเกมอะไรนะครับก็เรียกได้ว่าเยอะจริงเลยนะครับสำหรับเกมนะที่เป็น partner กับทาง GuildFi นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันดับที่ ห้า เลยดีกว่าว่าเพนเนี่ยคิดว่าเกมไหนเนี่ยน่าสนใจ อันดับที่ ห้า นะครับก็เกมนี้เลยนะครับ Nitro League นะเป็นแบบเกมแข่งรถอะไรแบบนี้นะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถเล่นในมือถือได้ด้วยนะทุกคน คือเราเนี่ยสามารถคลิกรายเกมได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดอะไรอย่างนี้ต่างๆเนาะอ่ะนี่เขาก็บอกนะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเป็น mobile เนาะก็คือเราเนี่ยสามารถเล่นในมือถือได้เลยนะ ถ้าเกิดใครไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เล่นในมือถือได้เลย ไม่ต้องมีคอมก็สามารถเล่นได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วตัวเกมนี้เนี่ยมันก็เป็น free to play ด้วยนะ คือหลักๆเนี่ยเกมเขาก็จะมี สาม โหมดด้วยกันนะครับ คือโหมดที่ หนึ่ง free to play โหมดที่ สอง นะครับ solo event นะ และโหมดที่ สาม ก็คือ team event ก็อย่างที่เพนบอกนะ คือเกมนี้มันเล่นฟรีนะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมี nft ใดๆนะครับ ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้ว แต่ส่วน สอง โหมดหลังนะครับที่เป็น solo event กับ team event เนี่ย อันนี้ก็คือเป็น play to earn ก็คือสามารถเล่นได้แบบเดี่ยวแล้วก็แบบทีมได้ด้วยนะครับ อ่า และที่สำคัญมันก็สามารถ earn ได้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวนี้เพนเข้าพามาดูนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ Nitro League นิดหนึ่งเนาะ อ่ะเพื่อนๆดูนะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่นะครับเป็นเกม nft นะ คือภาพสวยมากๆเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเล่นในมือถือได้ด้วย เราสามารถเลือกล้อเลือกชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นในตัวเกมนะ ภาพในเกมก็แบบเมื่อกี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปโปรโมทนะครับของ Nitro League เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภาพในเกมเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะ Play to Earn อย่าลืมนะครับว่าอันนี้เป็นเกมบนมือถือ อืม คือรถนี่อย่างเท่เลยนะฮะ แล้วเล่นในมือถือได้ด้วยนี่ก็คือพกไปเล่นได้ด้วยทุกที่เลย อ่ะนี่เขาก็มีบอก roadmap ด้วยนะทุกคนก็คือช่วง คิว สอง นี้นะครับ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันก็จะสามารถเล่น Multiplayer Racing นะครับเวอร์ชันหนึ่งได้แล้วนะ ก็คือเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆแหละ เออ แล้วก็มี คิว สาม นะครับ เป็น วี สอง อะไรแบบนี้เนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นโรงรถนะครับ สามารถปรับได้นะครับ เลือกได้มากมาย มีชิ้นส่วนต่างๆนะครับ สามารถอัปเกรดได้ Daily Reward ทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ในเกมเนาะ เออ อันนี้ก็เป็นรถนะ มีมากมายหลายแบบเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็น่าจะเลือกล้ออะไรแบบนี้ใช่ไหมโอเค Are you ready ในตัวลีกนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันดับที่ สี่ นะครับ ว่าเป็นเกมอะไรนะครับ เกมนี้นี่เองนะครับ เกม Stellar Fantasy นะครับ คลิกเข้ามาดู เออ ตัวนี้นะครับ อันนี้สามารถเล่นได้ทั้ง mobile และก็ พี ซี เลยนะ คืออันนี้นี่จะเป็นแบบใครที่ชอบอนิเมะอะไรแบบนี้นะครับ ต้องหลงรักเกมนี้เป็นอย่างแน่นอนเนาะ คือก่อนอื่นเพนบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ภาพสวยมาก ภาพโทนนี้เลยนะครับ แบบอนิเมะอะไรแบบนี้เนี่ยกรี๊ดเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเพนพาเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็คือเขาก็จะมีทวิตเตอร์ของเขาอันนี้เนาะ แล้วก็เว็บไซต์ โอเค เพนคลิกที่ตรงนี้เนี่ยนะทุกคนคือภาพในเกมเนี่ยนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะ เป็นแบบแฟนตาซีอนิเมะอะไรแบบนี้ ก็เว็บไซต์เพนว่าเขาทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะมี introduce ตัวละครนะครับ อันนี้ก็มีตัวละครนะครับที่ชื่อว่า Ruby เนาะ อันนี้ก็มี สาม ตัวเนาะที่อยู่ตรงนี้ ก็อย่างเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะ ไปตะลุยในโลกแฟนตาซีนะครับ เอาตัวละครอนิเมะของเราเนี่ยไปตะลุย เดี๋ยวเพนพามาดูดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยหน้าตาตัวเกมนะครับเป็นประมาณไหนเนาะก็นี้นะครับเป็น First Teaser นะ ก็คือเขาเพิ่งปล่อยมาไม่กี่วันก่อนเลยนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าอ่า First Teaser นะครับอ่ะลิงเกมนะครับเขาก็เป็นบริษัทนะครับที่ develop เกมนี้เนาะคือเขาเนี่ยเคย develop หลายเกมมากมายในอดีตนะครับ ที่เป็นเกม top tier อะไรแบบนี้ อ่านี่ก็เป็น Stellar Fantasy นะครับ ที่เขา develop ล่าสุด ก็เป็นแนวอนิเมะอะไรแบบนี้เนาะภาพสวยมากๆนะ ถ้าเกิดใครเนี่ยชอบดูอนิเมะหรือว่าดูซีรีส์อะไรแบบนี้ ที่เป็นสายนี้นะครับ ชอบแน่นอน coming soon นะครับ ก็อย่างอันนี้นะที่เพนว่ามันน่าสนใจนะครับ ก็คือมันเป็น play and earn เนาะเป็น premium anime style collectible นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถสะสมได้ด้วยเป็น collectible nft อาร์ พี จี นะครับ อาร์ พี จี นี่ก็เป็นแนวเกมใช่ไหมภาพสวยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ทั้ง พี ซี นะครับ แล้วก็ mobile เลย อะไรที่เล่นใน mobile ได้ด้วยเนี่ยเพนว่าก็น่าสนใจนะ เหมือนกับเกมในโตลิกเมื่อกี้นะอ่ะอันนี้ก็เป็นอันดับที่ สี่ นะครับที่เพนให้เนาะอันดับที่ สาม นะครับ เกมนี้เลย Hero of Mavia อันนี้ก็จะเป็นเกมแนววางแผนการรบนะครับ Real Time Strategy เนาะคืออันนี้ถ้าเพนอธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือเหมือนกับเกม Clash of Clans นะครับ นี่นะก็เป็นเกมแนววางแผนสไตล์การรบนะครับ สร้างฐานทัพอะไรประมาณนี้เนาะเออ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมาในรูปแบบของ Play and Earn นะครับ คือเราสามารถเล่นแล้วก็ได้ earn ไปด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเว็บไซต์ของเขากันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะก็เป็น the first เอ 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 blockchain based builder game นะครับ ก็คือเกมแนววางแผนการรบคืออารมณ์ว่าเราต้องสร้างฐานทัพของเรานะครับ แล้วก็สร้างกำแพงให้แข็งแกร่งเนาะไม่ให้ศัตรูเนี่ยมาบุกทำลายฐานทัพของเราได้ ก็คือเวลาเราชนะนะครับ เราก็จะได้เหรียญนี้มานะครับ เหรียญ Ruby นะ เวลาเราปกป้องฐานทัพของเราสำเร็จอะไรแบบนี้นะ เออ ก็จะเป็น earn เป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญ Ruby เนาะ เราก็สามารถเอาเหรียญนี้เนี่ยไปอัปเกรดอะไรต่างๆในตัวเกมได้นะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะเอาเหรียญตัวนี้ไปขายนะครับ เพื่อเป็นการ earn มาได้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ อันนี้นะก็คือใช้เหรียญ Ruby ในการอัปเกรดเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น plan เขานะครับเพื่อนๆ ก็ คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็คือปลายปีนี้แล้วนะ ก็จะเป็น global launch แล้วนะครับ ก็จะเป็นการเปิดแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับ แต่ว่าช่วง คิว สอง คิว สาม เนี่ยก็ยังเป็น test อยู่นะครับ โอเค ก็เดินทางมาถึง สอง อันดับสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ สอง อันดับที่เพนคิดไว้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเลือกยากพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า สอง เกมนี้เพนว่าเขาเนี่ยค่อนข้างทำออกมาดีทั้ง สอง เกมเลยนะ อ่ะ แต่ก็อันดับที่ สอง นะครับ เพนให้เป็นเกมนี้นะครับ Ascender เกมนี้เป็นเกมแนว Sci-Fi Fantasy นะครับ Open World นะ เป็น Action อาร์ พี จี ก็คือแบบเราเอาตัวละครของเราเนี่ยเข้าไปโลดเล่นภายในตัวเกมนะครับ ไปล่า monster ไปหาแร่นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเราต้องเล่นใน พี ซี เท่านั้นนะ เพราะว่าภาพเขาเนี่ยสวยมากเลยนะครับ ก็คือเป็นเกมระดับ เอ เอ เลยทีเดียวนะ อ่ะ เรามาดูเว็บไซต์กันหน่อยดีกว่านะครับผม ก็คือเกมนี้เนี่ยเราสามารถเล่นได้แล้วนะครับ ก็คือสามารถกด play ตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเพื่อนๆดูภาพสวยมากเลยนะครับ ก็คืออันนี้เป็นตัวละครของเรานะ มีดาบ เข้าไปในโลกแฟนตาซีนะครับ บุกตะลุยนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ หาไอเทมอะไรแบบนี้เนาะ ภาพสวยจริง อ่านี่ดู เดี๋ยวเพนจะให้ดูคลิปในตัวเกมนะครับ เออ คือแบบเรียกว่าเด็ดจัดๆเลยนะครับ เกมนี้นะ อ่ะนี่ก็เป็น partner กับ GuildFi นะครับ เป็น Investor มาดู Official Trailer ของตัวเกมนะครับ คือภาพสวยจัด เห็นบอกเลย โอ้โห ใบไม้เป็นใบไม้นะครับ เป็นไง เกมระดับ เอ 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 มันต้องแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เพนให้ในอันดับที่สองนะครับ อันนี้เป็น Pre Alpha อยู่นะ ภาพสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วด้วยนะ อ่านี้ก็เป็น monster ในเกมนะครับ ที่เราต้องไปต่อสู้มานะครับ ปึ๊บปึ๊บเออ อย่างหนุกบอกเลย Open World แบบนี้ เออ ก็ภาพสวยจริงๆนะครับ สวยประมาณนี้เลยทีเดียว Ascenders แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้ามาดูในส่วนนี้นะครับ มีแท็บ Event ตรงนี้เนาะในเว็บไซต์ของ GuildFi นะครับ คือเขาเพิ่งจบกิจกรรมนี้ไป คือเขาแจกเหรียญในตัวเกมนะครับ เป็นจำนวนถึง ห้าหมื่น เหรียญเลยทีเดียวนะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆดูนะครับ Exclusive for GuildFi User นะครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้องเป็นสมาชิกของ GuildFi ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่สมัคร Account นะครับ ก็สามารถกดเข้าสมัครไปในเว็บไซต์ของทาง GuildFi ได้เลยนะครับ เรียกว่าสมัครไม่ยากเลยนะครับ สามารถเชื่อมกับ Google Account ของเราโดยตรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพนพามาดูอีเวนต์ตรงนี้นิดนึงนะครับ เพนว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะ ถึงมันจะจบไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอะไรแบบนี้มาอย่างเนืองแน่นและมากมายอย่างแน่นอนเลยนะครับ อันนี้เนาะก็เป็น prize pool นะครับ แจก ห้าหมื่น เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ก็คือเราดาวน์โหลดเกมนี้ไปนะครับ แล้วก็เชื่อม Twitter Account นะ แต่ว่ามันจบไปแล้วนะ อันนี้ก็รอบนี้ไม่ทันนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดใครอยากจะร่วมกิจกรรมนะ อ่ะนี่เห็นไหมที่ หนึ่ง ก็แจกจำนวน เจ็ดพัน เหรียญเลยนะครับ ที่ สอง ห้าพัน เหรียญ ที่ สาม สองพัน เหรียญนะ แต่ไงเพื่อนๆ ก็สามารถติดตามข่าวสารนะครับ ในเว็บไซต์ของทาง GuildFi หรือใน Discord อะไรแบบนี้ได้เลยนะ คือเขาเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรแบบนี้เรื่อยๆ เป็นอย่างแน่นอนนะครับ โอเคมาอันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับ ที่เพนคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ เกมนี้นะครับเกม D-Verse นะครับ ในแพลตฟอร์มของ D Horizon เนาะเป็น Metaverse เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ คือภาพสวยมากบอกเลยว่าภาพสวยมากๆเลย อันนี้เพนว่ามาแรงจริงนะครับ แล้วก็เป็น partner กับทาง GuildFi ด้วย อ่ะก็เกมนี้นะครับเขาเนี่ยชื่อว่า D-Verse นะครับ ตัวนี้นะ D-Verse แต่ว่า D-Verse เนี่ยอยู่ในแพลตฟอร์มเกมที่ชื่อว่า D Horizon นะครับ คือประมาณว่า D Horizon เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มเกมฟอร์มยักษ์นะครับ เรียกว่าเป็นระดับโลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับ D Horizon เนาะ คือตัวเกม D-Verse เนี่ยเขาเคยเปิด Alpha Test ไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปิดไปแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราสังเกตจากปุ่มนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถกดปุ่ม Play Now ได้นะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะกลับมาเปิดเป็นอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือเกมนี้บอกเลยว่าภาพสวยจริงนะครับ แล้วนี้นะครับ Investor นะครับมากันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะครับ มี Bitscale แล้วก็อีกหลายเจ้ามากมายนะครับ แล้วมาดูในส่วนของ partner นะครับ มี GuildFi นะฮะ GuildFi เป็น partner ของเกมนี้นะครับเพื่อนๆ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าที่เพนให้อันดับหนึ่งเนี่ย ภาพเขาสวยขนาดไหนนะครับ ก็คือแบบสวยแบบนี้เลยนะ อ่ะ อันนี้เป็นภาพในตัวเกมนะครับ คือเขาเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ เป็น nft เกมนะครับ น่ารักไหมต้นมงต้นไม้นะ อันนี้แบบเห็นว่าสเปคเนี่ยมันไม่ต้องสูงก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องเล่นใน พี ซี เนาะ น่ารัก อ่ะ ภาพก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ภาพในเกมเพ้นแถมตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ทุกคนคือรายละเอียดนี่มาจัดเต็มจริงๆนะ อ่ะ เรียกว่าน่ารักสวยงามเลยนะครับ ก็เกมนี้นะ เพนให้เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ ที่เป็นเกมที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เออ คือตอนนี้เสียดาย Alpha Test เขาปิดไปแล้วไง เราไม่สามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็จะสามารถเล่นเกมนี้นะครับ แล้วสามารถ earn ได้เป็นอย่างแน่นอน ก็เกมทั้งหมดนะครับที่เพนเลือกมาในวันนี้นะครับ ก็เป็นอันดับในใจนะที่เพนเลือกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด ห้า เกมด้วยกันนะครับ แต่ว่าเกมที่เป็น partner ของทาง GuildFi เนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายอันเลยนะครับ อันนี้นะที่เพนให้เพื่อนๆดูเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบแปด เกมนะครับ แล้วก็มีเกมที่ สิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมาเป็นอีกอย่างแน่นอนมากมายเลย ยังไงเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ GuildFi นะครับ เพื่ออ่านรายละเอียดในแต่ละเกมได้นะครับ เกมทั้งหมดที่เพนให้ดูเนี่ยหลักๆ ก็จะเปิดให้เล่นภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้แหละนะครับ แต่ยังไงเนี่ยเราก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ GuildFi นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ก็คือเป็น Discord ของ GuildFi เดี๋ยวเพนจะแปะลิงก์ช่องทางการเข้า Discord GuildFi ไว้ที่ description นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูในนั้นได้เลยนะครับคือใน Discord เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆคนไทยมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับก็คือมีข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยที่อัปเดตเป็นภาษาไทยนะ อ่านเข้าใจง่ายนะครับถ้าติดปัญหาอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถสอบถามเพื่อนๆใน commu นะครับเพื่อนๆ commu เนี่ยน่ารักมากๆนะมีคนตอบอยู่ตลอดเลยยังไงก็สามารถเข้าไปพูดคุยนะครับใน Discord ของทาง GuildFi ได้เลยเนาะจริงๆก็สามารถกดตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม และเช่นเคย คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนสุดท้ายเพื่อนๆต้องทำการตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ถ้าหากเพนพูดตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับ เพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับผม